สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด น้องเก้าติดการบินแต่ไม่มีเงินเรียน รับติดคณะอื่นแต่ไม่เอาค่าเทอม 440,000 ค่อยกู้ จากกรณีที่น้องเก้าออกมาขอรับบริจาคเงินค่าลงทะเบียนเรียน หลังสอบติดวิศวกรรมการบินซึ่งเป็นคณะในฝัน แต่ไม่มีเงินซึ่งก็มีหลายคนตั้งคำถาม ถึงความเหมาะสมว่าควรเรียนต่อหรือไม่ เพราะคณะนี้ใช้เงินสูง ควรไปเลือกเรียนอะไรที่ไม่ต้องเดือดร้อนครอบครัวและคนอื่นน่าจะดีกว่า ขณะเดียวกันคนอีกกลุ่มก็ได้บริจาคเงินให้ด้วยความเต็มใจ จนมีเงินไปลงทะเบียนเรียนเบื้องต้น ไม่ต้องรอปีหน้าแล้ว ล่าสุดนายนวพลหรือน้องเก้าที่เผยว่า จริงๆ ติดคณะวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แต่เนื่องจากพอดูแล้วมีงานทำน้อย ก็เลยเลือกอย่างอื่น นอกจากนี้ยังติดคณะวิศวกรรมโยธาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แต่ไม่ผ่านสัมภาษณ์ โดยยื่นไป 4 ที่และได้คณะวิศวกรรมการบินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ทั้งนี้น้องเก้ายอมรับว่าตนไม่มีเงินลงทะเบียนเรียน รวมทั้งหมด 440,000 บาท ซึ่งเป็นค่าเทอมเทอมแรกก่อนเข้าไปเรียน ปีถัดไปเก็บเงิน 90,000 บาท กลางเทอมก็เก็บอีก 350,000 บาท ตอนนี้ครอบครัวของตนมีเงินไม่พอจ่าย คุณแม่บอกว่าตอนนี้อยากให้ลูกมีเงินลงทะเบียนเรียนก่อน เทอมต่อไปค่อยกู้กยศ. ตอนนี้อยากได้เงิน 440,000 บาทก่อน เพื่อให้ได้เข้าเรียนทันที หากไม่มีเงินไปจ่ายก็ต้องแอดมิชชั่นใหม่เลย ซึ่งต้องเอาเงินไปจ่ายวันที่ 15 16 17 มิถุนายน หากไม่มีเงินทางมหาวิทยาลัยจะตัดสิทธิ์เลย ส่วนสาเหตุที่เลือกเรียนคณะนี้น้องเก้าบอกว่า เพราะตนชอบเครื่องบินมาตั้งแต่เด็ก มีความฝันแต่เด็กว่าอยากเป็นนักบิน และอาชีพนักบินเป็นอาชีพที่น่าสนุกและเป็นอาชีพที่ดีอย่างหนึ่ง อย่างไรก็ตามมีกระแสข่าวว่า ตอนนี้เงินบริจาคทั้งหมดอยู่ที่ 262,887 บาท 75 สตางค์ พร้อมกับขอบคุณผู้ใจบุญที่ช่วยเหลือ หลังจากนี้จะนำเงิน 90,000 บาทไปลงทะเบียนเรียน สานความฝันให้เป็นจริง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ ขอบคุณครับ